กรีดหนาเลย ครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ วันนี้บ่าวโรจน์ก็มีโอกาสเข้ามาในสวนในช่วงกลางเว็นนะครับ 6 โมงเช้า ตอนนี้ บ่าวโรจน์สิกรีดในช่วงเช้านะครับ เพราะว่าหยุดมาเป็นประมาณเกือบ 2 อาทิตย์แล้ว ยางบ่ได้กรีดเลย มื้อนี้ ฝนบ่ตกนะครับ ช่วงเมื่อคืนนี่ตกอยู่หน่อยนึง มาช่วงเช้าก็เลยย่างมาเลาะเบิ่ง ปรากฏว่าต้นยางแห้งแล้วครับ แห้งสนิทแล้วก็เลยขอโอกาสซัดซะเลยครับ ช่วงเช้านี่แหละ เพื่อ เปิดหน้ายางให้มันไหลคล่องๆ ในอย่างน้อยนึง เพราะว่าถ้าเฮาหยุดเลย หยุดโดนๆ นี่รับรองเลยว่า <laughs> บ่ไหลแน่นะครับ ก็เลยถือโอกาสนี่แหละครับ มากรีดในช่วงเช้านะครับ การกรีดจั่งใดก็เอาตามไปเบิ่งนะครับเนาะ ตามไปเบิ่งบ่าวโรจน์ว่าบ่าวโรจน์สิกรีดแนวใดนะครับ ไปพี่น้องครับ ครับ หลังจากที่บ่ได้กรีดหลายมื้อครับ ฝนตกหน้าฝนนะครับเนาะ ช่วงนี้พายุเข้าหลายพื้นที่ก็น้ำท่วม ชาวสวนยางเขาก็บ่ค่อยได้กรีดยางเลยครับ เพราะว่ามันตกแทบซุมื้อเลย มีโอกาสก็เข้ามานะครับ กรีดเนาะ ช่วงกลางวันก็ต้องกรีด เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วพี่น้องชาวสวนยางน่ะเฮ็ดอาชีพสวนยางอย่างเดียวนะครับ รายได้หลักก็มาจากสวนยาง ถ้าเกิด เฮาบ่กรีด บ่ได้กรีดเลยนี่ก็ บ่ดี ปานใดนะครับเนาะ ฉะนั้น ต้องหาเวลาและโอกาสที่เหมาะสมนะครับ เช่น ช่วงใดที่ ฝนบ่ตก ส่วนใหญ่ก็บ่าวโรจน์สิเลือกช่วงกลางวันนะครับ ถ้าฝนบ่ตกเลยนี่สิเข้ากรีดในช่วง 6 โมงเช้าๆ นะครับ มื้อนี้ก็คือกันนะครับ ช่วง 6 โมงเช้า อากาศกำลังดีนะครับเนาะ ฝนมื้อนี้คือสิบ่ทันมาเทื่อดอก ก็มีโอกาสได้ กรีดอยู่ รอให้ต้นแห้งครับ รอให้ต้นแห้งสนิทก่อนนะครับเนาะ เพื่อแก้ปัญหาบ่ให้เกิดเชื้อโรคเชื้อราหยัง การกรีดของบ่าวโรจน์นะครับ อันนี้ส่วนตัวนะครับ บ่าวโรจน์ก็สิกรีดหนาแหน่จักหน่อยครับ สำหรับ มีดแรกในการหยุดหลายๆ มื้อเนาะ บ่าวโรจน์ก็สิกรีดหนาเลยนะครับ ประมาณเหรียญ 10 พู้นละครับ เหรียญ 10 พู้นละ หนาแน่ เพราะว่าบ่ได้กรีดหลายมื้อครับ มันต้องเลือกนะครับ เลือกมื้อสำหรับในการกรีด เพราะว่าบ่กรีดเลยนี่ก็เท่ากับเปิดใหม่เลยนะครับ ไปต่อ กรีดหนาเลย ถามว่าออกดีท่อกลางคืนบ่กะสูสีครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าวโรจขออนุญาตกรีดต่อก่อนนะครับ ให้แล้วก่อนนะครับเด้อ มื้อนี้ก็ได้เวลามาเข้าสวนคือเก่านะครับเนาะ กับมีดแรกในรอบหลายสัปดาห์ครับ <laughs> เนื่องจากพายุฝนนะครับ เข้ามากะเฮ็ดให้ชาวสวนยางก็บ่ได้กรีดยาง มื้อนี้ต้นยางแห้งแล้ว บ่าวโรจสิมากรีดยามมื้อเว็นนะครับ เข้าสวนยามมื้อเว็น เบิ่งว่าน้ำยางสิไหลจั่งใดครับ ชวนพี่ชวนน้องเข้าสวนเข้าไฮ่นะครับเด้อ ตอนกลางเว็นครับมื้อนี้ครับ ไปพี่น้อง บ่รอช้าครับ บ่รอช้า บ่รอช้า บ่รอช้าครับ ปักเข้าไป ปกติก็กรีด ถ้าฝนบ่ตกก็กรีดประมาณตี 2 ตี 1 ตี 2 พู้นแหละครับ จั่งใดได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ชีวิตชาวสวนยาง ถ้าบ่กรีดยามมื้อเว็นก็สิบ่ได้กรีดเลยเด้อครับ <laughs> ช่วงหน้าฝนเนี่ย ต้องเฮ็ดเอาแล้วครับ มื้อนี้ก็ทรงสีเบยๆ ออกแล้วแหละครับฝน ไปพี่น้องต่อครับ อันนี้มีดที่ห้ามื้อนี้แหละครับ ต้นยางแห้งแน่แล้วนะครับเด้อ แห้งคักแล้ว กรีดได้แล้วครับ ถ้ายางบ่แห้งบ่าวโรจก็บ่กล้ากรีดนะครับ ย้านเป็นเชื้อรา ต้นกระเพิ่งแห้งครับ มื้อนี้ก็ อันนี้บ่าวโรจน์กรีดมีดที่ 5 แล้วเด้อครับ หลังจากที่หยุดไปหลายมื้อ บ่าวโรจน์ก็สิกรีดอีก สองมีดนะครับ ก็สิเก็บแล้วล่ะ หลังจากที่บ่ได้กรีดโดนกะ การไหลกะบ่ปานใดแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ถึงกับขี้ร้ายนะครับ บางเทื่อหยุดเป็นอาทิตย์2อาทิตย์เลยนะครับ เกษตรกรชาวสวนยางก็สิฮู้จักดีเนาะครับเนาะแต่ว่า ส่วนตัวบ่าวโรจน์เราเลือกที่ กรีด ในจังหวะที่ฝนมื้อใดก็สร้างที่ฝนบ่หยุดเอ้ยฝนบ่ตก บ่าวโรจน์ก็สิเข้ามา โดยเฉพาะช่วงเช้าๆจังซี่แหละครับ ตอนนี้ก็น่าสิประมาณ7โมงใกล้สิเสร็จแล้วล่ะครับ เหลืออีกประมาณแถวหนึ่ง7โมงก็ให้โอกาสมันไหลประมาณจาก4หรือ5ชั่วโมงนะครับก่อนเที่ยงก็ต้องมาหยอดกรด เพราะว่าบ่แน่ใจว่าฝนสิมาช่วงไหนนะครับเนาะ ก็สิดีก็เฮาหยุดไปเลยนะครับบางเจ้านี่ เพิ่นมีรายได้รองรับเนาะครับเนาะพี่มีเงินเดือนมีหยังก็แล้วแต่เนี่ย เพิ่นก็บ่สนนะครับ แต่สำหรับบ่าวโรจน์สน เพราะว่าสำคัญที่สุดก็เงินในกระเป๋านะครับเนาะ อ่ะไปเบิ่งต้นอื่นต่อไปครับ มีดแรกครับสำหรับ ในรอบ2อาทิตย์ที่หยุดกรีดเนื่องจากฝนตกหนักนะครับ อันนี้เขามีดแรกมื้อนี้แหละครับมื้อนี้แหละที่บ่าวโรจน์กรีดมานี่แหละครับ มาหยอดกรดเนาะครับพี่น้อง ย่านฝนตกห้ำ พูดอะมาอีกแล้ว มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสมาหยอดกรดอันนี้คือมีดแรก ก็เริ่มหยุดไหลแล้วล่ะครับ ก็ถือว่า กรีดยามมื้อเว้นนะครับเนาะก็ได้ประมาณนี้แหละครับ แล้วก็บ่ได้กรีดต่อเนื่องหลายมื้อนะครับ เป็นอาทิตย์เป็น2อาทิตย์ใช่ไหมครับบ่ได้กรีดเลยนะครับ อันนี้หัวก็เข่าในรอบ2อาทิตย์ที่หยุดกรีดนะครับ อ่ะเดี๋ยวหยอดกรดก่อนนะครับพี่น้องครับ แต่ซ้ำนี่แหละประมาณนี้แหละ เดี๋ยวฝนมาก่อน